Welcome back, ladies and gentlemen. ขณะนี้เรืออความารีนของพวกเรากำลังจะพาทุกท่านหวนคืนสู่อดีตที่แสนงดงามอันเป็นนิรันดร์ผ่านภาพยนตร์รักที่ตราตรึงในดวงใจของทุกท่านตลอดกาลอย่างไททานิก โชคชะตาความรักของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไป จะสมหวังหรือไม่ Now we are arrived at our destination. ขอเชิญรับชมการแสดงของอความารีนได้เลยค่ะ
Good morning, ladies and gentlemen, and welcome to our show, which will introduce you to a romantic legend of a passionate love affair between a nobleman and a commoner. Is a happy ending for them actually conceivable? Together, let's watch it on our show. Shared Passengers.
เดินทางปลอดภัยนะลูก ขอให้ชีวิตคู่ราบรื่น
แม่ก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
แม่ฝากน้องด้วยนะลูก ผมจะดูแลโรสให้ดีครับ ผมจะพาคุณไปรู้จักกับญาติๆของผม นี่เคท เบธ และมอลลี่ ลูกพี่ลูกน้องของผม ทุกคนนี่โรส คู่หมั้นฉันเอง
สวัสดีค่ะ
นี่ ฉันเคยได้ยินมาว่าเศรษฐกิจที่ฟิลาเดลเฟียไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ แต่ไม่บางตระกูลไม่น้อยเลยนะ ที่ขายลูกสาวตัวเองกินอะ ไม่ทราบว่า Lady Bukater เคยได้ยินเรื่องนี้มาบ้างหรือเปล่าคะ
เคท
ถ้า เลดี้หมายถึงเรื่องพวกนั้นน่ะ ฉันไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ว่าฉันเนี่ยรู้เรื่องมารยาทบนโต๊ะอาหารมากพอสมควรเลยนะคะ เผื่อเลดี้อยากได้คำแนะนำ พอดีว่าฉันอิ่มแล้วอะค่ะ ขอตัวไปรับลมก่อนนะคะ วาดรูปสวยจังเลยนะคะ
เออ สวยเลย
คุณคะ
ครับ
พอดีว่าฉันชอบรูปวาดของคุณนะคะ ถ้าฉันจะจ้างให้คุณวาดรูปฉันสักรูปได้ไหมคะ
ได้ครับ ผมแจ็คโรเซน แล้วเลดี้
ฉันโรสบูเคเตอร์ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ว่าแต่เลดี้เดินทางไปทำอะไรที่นิวยอร์กเหรอคะ
ฉันไปแต่งงานค่ะ
เจ้าบ่าวคนนั้นคงโชคดีมากแน่เลยที่ได้คุณเป็นเจ้าสาว ขอให้รักกันนานๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ แต่ความจริงเราไม่ได้รักกันหรอกค่ะ ฉันถูกบังคับให้แต่งงานเพื่อที่จะเชื่อมความสัมพันธ์ของตระกูล บางทีการเป็นชนชั้นสูงก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเท่าไหร่หรอกค่ะ
ผมเองก็เป็นสาวงานชนคนหนึ่ง คงไม่เข้าใจความคิดของชนชั้นสูงสักเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณต้องการพูดคุยกับใครสักคน คุณสามารถคุยกับผมได้นะ อ่ะ นี่ผมให้ คุณชอบรูปนี้ใช่ไหม งั้นผมให้ถือว่าเป็นของขวัญที่เราพบกันครั้งแรก
ขอบคุณมากนะคะ
คุณลองมาดูนี่สิ คุณลองมองออกไปสิ
เฮ้ยภูเขาน้ำแข็ง กัปตันครับมีภูเขาน้ำแข็งเรือกำลังจะชน ไปบอกทางข้างล่างซะว่าให้ใช้เบรกฉุกเฉินของเรือ ได้ครับ เกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโปรดอยู่ในความสงบด้วยครับ
โรสขึ้นมาบนนี้
คุณไม่ขึ้นมาด้วยกันสิ
ไม่ได้ ประตูนี้รับน้ำหนักได้แค่คนเดียว
คุณว่าเราจะรอดไปได้ไหม ดูสิ เรือชูชีพเริ่มไปไกลแล้วอ่ะ เขาจะกลับมารับเราไหม ฉันรักคุณนะ
โรส คุณอย่าพูดคำนั้นออกมา คุณต้องรอดสิ คุณต้องไปใช้ชีวิตที่ดี ทำในสิ่งที่คุณอยากทำ ไม่เสียใจเลย ที่ได้มาเจอกับคุณ ผมก็ไม่เสียใจเลย ที่ได้ขึ้นมาบนเรือนี้ ได้มารู้จักกับคุณ
And that's the end of the story. Although it's probably not the most delightest ending, it will still be love in everybody's heart for as long as anyone will ever imagine. Love without conditions or classes, is possibly ridiculous as true love. Lastly, we would like to thank you all our beloved audience, and hopefully we'll meet each other again whenever fate ties us too.